สวัสดีค่ะ วันนี้มิงจะมารีวิวสุดยอดไฟฉายน้องเล็กของตระกูล Marauder Olight Marauder Mini สี Black Stonewash ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟฉายที่ให้แสงที่ทรงพลังมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็น Little Monster ของไฟฉายเลยก็ได้ค่ะ สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์ที่สุด จะใช้ค้นหาก็ได้ ใช้ในการกู้ภัยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยให้ค่าแสงมาหลากหลายมาก มีทั้งแสงพุ่ง สามารถพุ่งได้ไกลถึง 600 เมตรเลยนะคะ และแสงกว้าง แสง RGB ค่ะ UI การใช้งานเนี่ยก็ไม่ซับซ้อนค่ะ ให้ค่าแสงที่สว่างสูงสุดเนี่ยถึง 7,000 lumens เลยนะคะ runtime ได้นานสูงสุดถึง 43.5 ชั่วโมงเลยค่ะ ตัวที่มิงได้มาเนี่ยเป็นชุด kit ที่มาพร้อมกับเคสพลาสติกแข็งแบบนี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่าข้างในเขาเนี่ยจะสวยแค่ไหน เรามาหยุดดูกันที่ราคาก่อนแป๊บนึงค่ะ เดือนนี้นะคะทาง Olight เนี่ยเขาน่าจะแก้ปัญหาเรื่องการขนส่งได้แล้วค่ะ เขาก็เลยจัดโปรกลับมาแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ ซึ่งลดเยอะมากค่ะ ตัว Marauder Mini สี Black Stonewash แบบชุด kit เนี่ย ตัวนี้เนี่ยราคาเต็มเขาจะอยู่ที่ 7,820 บาทค่ะ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยเขาลดให้ถึง 35% เลยนะคะ เหลือแค่ 5,083 บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วน Marauder Mini สีอื่นนะคะ สามารถเก็บคูปองส่วนลดได้ถึง 50% เลยนะคะ ได้คนละ 1 คูปองค่ะ จะลดราคาลงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ มิงว่าคุ้มมากนะ และคนที่ซื้อยอดสูงสุด 10 อันดับแรกของวันนะคะ จะได้รับกระเป๋าสะพาย Olight แบบนี้นะคะ คนละ 1 ใบค่ะ กระเป๋าเนี่ยใบใหญ่มากนะ ผ้าก็ดีมากค่ะ เก็บของได้เยอะ แถมลายก็สวยเท่มากค่ะสำหรับสมาชิกระดับเงินขึ้นไปสั่งซื้อล่วงหน้าโปรเนี่ยเริ่มได้วันที่ 5 สิงหาคมเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ส่วนสมาชิกทั่วไปนะคะ เริ่ม 6 สิงหาคมเวลา 6 โมงเย็นจนถึง 10 สิงหาคมเวลา 4 ทุ่มนะคะ 2567 นี้ค่ะ ใครที่ไม่ทันโปรนะคะ สามารถใส่รหัส Minky เพื่อรับส่วนลด 12% ได้เลยค่ะ รายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อแล้วก็โค้ดส่วนลดเนี่ยมิงลงไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เรามาดูตัวไฟฉายกันต่อค่ะสำหรับชุด kit นะคะ เขาจะมาพร้อมกับเคสพลาสติกสีดำแข็งแรงแบบนี้ค่ะ มีพิมพ์ Olight ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตัวล็อกนะคะ จะเป็นล็อกแบบดึงขึ้นแบบนี้ค่ะ ล็อกได้แน่นแข็งแรงดี แล้วก็มีตัวจับสำหรับหิ้วมาให้เราด้วยนะคะ ตัวเคสเนี่ยดูพรีเมียมงานดีเลยค่ะ เปิดขึ้นมาก็จะมาเจอไฟฉายแล้วก็อุปกรณ์ที่ถูกเก็บอยู่ในบล็อกอย่างดีค่ะ มีการบุฟองน้ำสำหรับการกระแทกด้านใน ทำให้ของที่อยู่ด้านในเนี่ยไม่สามารถขยับได้ค่ะ อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีคู่มือ แล้วก็แผ่นเตือนที่มีภาษาไทยให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีสายคล้องมือสำหรับต่อกับไฟฉาย มีสายชาร์จ MCC 3 ค่ะ ที่สามารถชาร์จได้สูงสุดถึง 2 แอมป์ และมีซองไนลอนสำหรับใส่ไฟฉายมาให้ด้วยนะคะ ตัวซองเนี่ยเป็นซองไนลอนอย่างดีค่ะ เปิดปิดเป็นแบบตีนตุ๊กแกนะคะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนังเทียม มีพิมพ์คำว่า Olight อยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังมีสายรัดเข็มขัดแบบตีนตุ๊กแกแบบนี้ให้ด้วยค่ะ มีD-ring พลาสติกมาให้ด้วย ส่วนตรงนี้นะคะน่าจะเป็นตัวรัดสำหรับเก็บสายชาร์จค่ะ เวลาใส่ไฟฉายก็จะใส่ลงไปแบบนี้ ตัวหางไฟฉายเนี่ยก็จะเปลือยๆโผล่มาแบบนี้ค่ะทำให้สามารถชาร์จไฟฉายได้เลยโดยไม่ต้องแกะออกมาจากซอง เป็นการออกแบบที่ดีมากนะคะทำให้สะดวกในเวลาชาร์จแบตมากขึ้น อุปกรณ์หลักๆ คร่าวๆ ก็มีเท่านี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันที่ตัวไฟฉายกันดีกว่าค่ะ สีที่มิ้งได้มานะคะ จะเป็นสี Black Stonewash ค่ะ จะเป็นสีดำที่มีลักษณะการออกแบบให้ดูเก่า จะไม่ดำเงานะคะ จะทำออกมาเป็นดำด้าน เป็นสีดำที่ดำไม่สนิทค่ะ ส่วนตรงขอบหรือว่ารอยต่อเนี่ยจะมีการทำให้เหมือนมีรอยถลอกค่ะ มีรอยถลอกจนเหมือนเห็นเหล็กด้านในนะคะ ซึ่งทำออกมาได้สวยมากค่ะ ดูดิบๆ ดูเก่าแต่ว่าสวยมากนะคะ ตัวสวิตช์วงแหวนเนี่ยจะเป็นสีทอง ตรงขอบของตัวสวิตช์เนี่ยจะเป็นทองออกด้านๆวัสดุเป็นโลหะค่ะ เวลาหมุนสวิตช์นะคะ จะให้ความรู้สึกนุ่มนวลแล้วก็หมุนง่าย ตัวสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีทองค่ะ ที่คล้องสายคล้องมือเนี่ยก็จะเป็นสีทองค่ะ ตรงขอบมุมรอยต่อหางไฟฉายเนี่ยก็จะมีวงแหวนสีทองเหมือนกัน ซึ่งตัดกับตัวสีดำเก่าๆของไฟฉายค่ะ ดูแล้วสวยมากนะ รุ่น Marauder Mini นะคะเขาว่าออกมาสักพักแล้วนะ แต่ว่าสี Black Stonewash ของรุ่นนี้เนี่ยเขาเพิ่งทำออกมาไม่นานค่ะ ซึ่งสีนี้นะคะมิ้งยอมรับเลยค่ะว่าเห็นครั้งแรกเนี่ยแบบร้องออกมาเลยว่าหูสวยมากนะ สวยจริงๆค่ะ มาดูกันต่อค่ะ ตัว body เนี่ยเป็นวัสดุอลูมิเนียมอลลอยค่ะ มีพิมพ์ Olight ใหญ่ๆตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์สำหรับเตือนว่าให้ระวังร้อน ซึ่งร้อนจริงๆนะ มิ้งแนะนำนะคะ ให้ใส่ถุงมือนะคะ ถ้าเกิดเปิดแรงมากๆนะ เขาจะร้อนค่ะ ตรงมือจับนะคะ จะเป็นวัสดุยางนุ่มๆหนึบๆค่ะ ปั๊มนูนชื่อรุ่นตรงนี้ค่ะ ส่วนอีกฝั่งเนี่ยจะมีปั๊มบอกความสว่างสูงสุด 7,000 lumens 600 เมตร มีลายสำหรับกันลื่นมาให้ด้วย ถ้ามองดูดีๆนะคะ จะเห็นว่าเขาเนี่ยทำร่องนิ้วมือค่ะ เวลาที่เราจับเนี่ยก็ทำให้จับได้ดีมากขึ้น เพราะว่ากระชับมือมากขึ้นค่ะ ด้านฝาท้ายไฟฉายตรงฝานะคะ จะมีร่องเหลี่ยมกันกลิ้งค่ะ และตรงหางไฟฉายนะคะ จะมีลักษณะแฟตๆแบนๆค่ะ มีวงจรสำหรับชาร์จแม่เหล็กมาให้ สามารถตั้งกับพื้นได้นะ ส่วนตัวเลนส์เขานะคะ จะมีแผ่นกันรอยแปะมาให้ ก็เอาออกก่อนนะ จะเห็นว่ามีเม็ดไฟมาให้หลายตัวเลยค่ะ เพราะว่าตัว Marauder Mini เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งแสงพุ่งแสงกว้าง แล้วก็แสง RGB ค่ะ ตัวหัวไฟฉายเนี่ยก็จะใหญ่บิ๊กบึ้มเลยค่ะ จะให้เม็ดไฟ LED นะคะ ตรงขอบมาถึง 9 เม็ดค่ะ เป็นแสงขาว 6 แสงสีแดง 1 แสงสีเขียว 1 สีน้ำเงิน 1 ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นแสงพุ่งไกลค่ะ เม็ด LED เนี่ยก็จะอยู่ตรงกลาง 1 เม็ดค่ะ ค่าเคลวินของแสงสีขาวเนี่ยก็จะอยู่ 5,500 ถึง 6,000 เคลวินค่ะ และเขาเนี่ยก็ออกแบบเลนส์ตรงกลางเนี่ยให้มีลักษณะนูนโค้งแบบนี้ค่ะมิงไม่แน่ใจว่าในกล้องอาจจะมองเห็นชัดไหมนะคะ เขาว่าออกแบบมาเพื่อบังคับให้แสงเนี่ยพุ่งไปได้ไกล แล้วก็ให้แสงนี้มีความเข้มแสงมากขึ้นค่ะ ซึ่งความเข้มของแสงตัวนี้นะคะ สูงสุดอยู่ที่ 90,000 แคนเดล่าเลยค่ะ รับรองค่ะว่าสว่างตาแตกแน่นอน ตัวเลนส์อาจจะเป็นแบบ Optic TIR เลนนะคะ มีการออกแบบตรงขอบหัวไฟฉายนะคะ ให้มีรอยหยักสำหรับทุบของแข็งหรือว่าป้องกันตัวด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้นี่ตรงนี้ค่ะ การออกแบบเนี่ยให้เป็นแบบขอบเหลี่ยม เพื่อกันไฟฉายกลิ้งได้ค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นครีบระบายความร้อนค่ะ ซึ่งไฟฉายที่แสงแรงสูงแบบนี้นะคะ จะร้อนเป็นพิเศษเวลาใช้เนี่ยแนะนำอีกครั้งค่ะ ให้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ แล้วก็ระวังร้อนกันด้วยค่ะ ตัวแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านใน รุ่นนี้เนี่ยแบตจะตัวใหญ่ค่ะ เป็นแบบ custom ของ Olight เองค่ะ ให้ความจุมาถึง 6,500 มิลลิแอมป์ 3.7 โวลต์ รหัสแบต 32650 ค่ะ วงจรด้านในไฟฉายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดไหมนะคะ ตรงเกลียวตรงนี้เนี่ยจะมี O-ring กันน้ำมาให้ถึง 2 ชั้น ฉะนั้นเนี่ยกันน้ำได้ดีแน่นอนค่ะสำหรับไฟฉายตัว Marauder Mini นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นเล็กที่สุดของ Marauder ค่ะ รุ่นพี่เขาเนี่ยจะตัวใหญ่กว่านี้ค่ะ ความใหญ่ของไฟฉายถ้าเทียบกับมือมิงนะคะ ก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยนะ จะยาวอยู่ที่ 130 มิลลิเมตรค่ะ ตัว body เนี่ยกว้าง 44 มิลลิเมตร ตรงหัวไฟฉายเนี่ยกว้าง 65.6 มิลลิเมตรค่ะ น้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 462 กรัม ซึ่งมิงอยากจะบอกว่าเขามีน้ำหนักพอสมควรเลยนะคะ การกันน้ำของเขานะคะอยู่ที่ IPX8 ค่ะ กันกระแทกอยู่ที่ 1.5 เมตร วิธีการใช้งานรุ่นนี้นะคะ เขาเป็นรุ่นที่ล็อกอัตโนมัติค่ะ ถ้าเราปิดไฟฉายประมาณ 10 วินาทีเนี่ย เขาก็จะเข้าล็อกโหมดอัตโนมัติค่ะ ก่อนใช้ก็ให้หมุนที่ตัวสวิตช์ประมาณ 90 องศาแบบนี้ก่อนนะคะ พอหมุนแล้วเนี่ยไฟตรงนี้จะติดแบบนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยก็กดเปิดได้เลย รุ่นนี้เนี่ยเขาสามารถเลือกแสงแบบแสง floodlight นะคะ แสงกว้างหรือว่าสปอตไลท์แสงพุ่งได้นะคะ แล้วแต่การใช้งานของเราเลยค่ะ ว่าเราต้องการใช้งานเขาแบบไหน ถ้าจะใช้งานแสงกว้างนะคะ ก็มาเลือกตรงปุ่มป๊อกแป๊กตรงนี้ก่อนค่ะ มิ้งขออนุญาตเรียกว่าปุ่มป๊อกแป๊กนะคะ มิ้งไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี เลื่อนไปด้านบนเนี่ยคือแสงพุ่งนะ ถ้าแสงกว้างเนี่ยให้เลือกลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ สัญลักษณ์รูปไฟเนี่ยจะเอียงๆแบบนี้ พอเลือกแสงกว้างแล้วเนี่ยก็กดเปิดไฟฉายได้เลยค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีไฟ indicator เนี่ยสำหรับบอกสถานะมาให้เราด้วย ให้ดูตามสัญลักษณ์เลยนะคะ ด้านที่เป็นรูปแบตเนี่ยจะบอกสถานะแบตนะ ส่วนรูปไฟเนี่ยจะบอกสถานะความสว่างของแสงไฟค่ะ จะให้มาฝั่งละ 7 ระดับ ถ้าแบตเหลือเยอะเนี่ยไฟด้านแบตก็จะเยอะค่ะ ส่วนอีกฝั่งนะคะ ถ้าไฟเยอะหมายถึงสว่างเยอะค่ะ ถ้าไฟลดลงมาเนี่ยก็สว่างลดลงค่ะ เลือกความสว่างได้ 7 ระดับนะคะ เวลาเลือกความสว่างของแสงเนี่ยก็หมุนที่ตัวสวิตช์ค่ะ หมุนขึ้นก็จะสว่างขึ้น ถ้าเราหมุนจนสว่างสุดแล้วเนี่ยเขาจะสั่นนิดๆค่ะ แล้วก็มีเสียงอื้อๆเบาๆค่ะ เพื่อเตือนเราว่าเขาสว่างสุดแล้วนะ แต่ถ้ากลับกันเนี่ยถ้าเราหมุนลดลงลดแสงหมุนลงจนมาต่ำสุดเนี่ยเขาก็จะสั่นเตือนเหมือนกันค่ะ ว่าเราหมุนลงมาต่ำสุดแล้วนะ ลองฟังดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมนะคะ ในกล้องเนี่ย สามารถกด double click ค่ะ เพื่อลัดเข้าสู่แสงที่สว่างสูงสุดได้ด้วยนะคะ กด double click อีกครั้งเนี่ยก็จะกลับเข้ามาสู่แสงเดิมที่เราเลือกไว้ค่ะ กด 3 ครั้งเนี่ยจะเป็น strobe นะคะ แสง strobe เนี่ยจะกดได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่แสงขาวของแสงกว้างนะ ถ้าแสง spot หรือว่า RGB เนี่ยจะไม่สามารถเข้าโหมด strobe ได้นะคะ แสงขาวนี้นะคะจะเป็นแสงที่กระจายกว้างค่ะ ให้ความสว่างที่กว้างมาก กว้างแบบกว้างมากๆค่ะ และสว่างสูงสุดถึง 7,000 lumens ค่ะ มิงไปลองแสงมาแล้วนะคะ มิงอยากจะบอกว่าเขาสว่างมาก สว่างจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนลองแสงกันด้วยนะคะ ถ้าจะเปิด RGB เนี่ยก็ให้กดเปิดสวิตช์ก่อนค่ะ แล้วกดที่สวิตช์ค้างเอาไว้ กดครั้งแรกเนี่ยก็จะได้แสงแดงค่ะ กดค้างอีกครั้งนะคะ ก็จะเป็นแสงสีเขียวค่ะ กดค้างอีกครั้งเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงิน เวลาเลือกความสว่างของแสง RGB นะคะ ก็หมุนเลือกได้เลยค่ะ เขาเนี่ยเลือกความสว่างได้ 7 ระดับเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะกด double click ก็ได้ค่ะ เขาก็จะลัดไปที่สว่างสูงสุดของแสง RGB เลยค่ะแต่ว่าแสง RGB เนี่ยจะไม่จำค่าแสงนะคะ ถ้าปิดแล้วเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาจะเป็นแสงขาวค่ะ ส่วนแสงระดับ1นะคะ หรือว่าแสงต่ำสุดเนี่ยสามารถกดเปิดได้เหมือนกันนะคะ เผื่อไว้ใช้ในกรณีที่เราต้องการแสงต่ำสุดตอนเปิดไฟฉายค่ะ วิธีเข้าแสงต่ำสุดเนี่ยก็หมุนสวิตช์เพื่อปลดล็อกก่อน แล้วก็กดที่สวิตช์ค้างเอาไว้ค่ะ ก็จะได้แสงที่สว่างน้อยสุดค่ะ สว่างอยู่ที่ 100 ลูเมนส์นะคะ ส่วนแสง spot นะคะ ก็ให้เลือกสวิตช์ป๊อกแป๊กไปด้านบนแบบนี้ค่ะ กดเปิดเนี่ยเราก็จะได้แสง spot ค่ะ แสงที่ได้ออกมาเนี่ยจะแคบแล้วก็พุ่งไปไกลนะคะ แต่พุ่งไปไกลได้ถึง 600 เมตรเลยนะ ความสว่างสูงสุดของแสง spot นะคะ ได้ถึง 900 ลูเมนส์ค่ะ ความสว่างต่ำสุดของแสง spot เนี่ยเขาจะอยู่ที่ 50 ลูเมนส์นะคะ ลองดู spot แสงนะคะกลมป๊อกเลยค่ะ และแสงเข้มจัดมาก เลือกความสว่างได้ 7 ระดับเหมือนกันนะคะ สามารถกด double click นะคะ เพื่อลัดเข้าแสงสว่างสูงสุดได้เลยนะคะ กด double click อีกครั้งเนี่ยก็จะกลับเข้าแสงเดิมค่ะ และเขาจำค่าแสงได้นะคะ กดค้างไว้เนี่ยก็จะเข้าแสง RGB ได้เหมือนกันค่ะ และสามารถเลือกสวิตช์ป๊อกแป๊กนะคะ กดเข้าแสงกว้างได้เลยค่ะ ในขณะที่เราเปิดไฟฉายอยู่ค่ะ แบบนี้ส่วนรายละเอียดค่าแสงคลิปนี้นะคะ มิงต้องบอกตรงๆนะคะว่าขออนุญาตใส่ไว้ให้ใต้คลิป เพราะว่าพูดในคลิปเนี่ยมิงว่าน่าจะใช้เวลานานมากค่ะ เพราะว่าเยอะมากจริงๆนะ ใครอยากรู้รายละเอียดค่าแสงแบบละเอียดยิบๆนะคะ สามารถเลื่อนไปอ่านใต้คลิปได้เลยค่ะ หรือว่าในคอมเมนต์นะคะ มิงจะลงไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็คอมเมนต์มิงจะปักหมุดไว้ให้ค่ะ รีวิวตัวไฟฉายคร่าวๆนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ คราวนี้เนี่ยเราไปลองแสงเต็มๆกันที่ด้านนอกกันดีกว่าค่ะ
ระดับ 7 ค่ะ สว่างมาก นี่นะคะ มินจะลองหมุนเลือกระดับให้ดูนะคะ ต่ำนี่อันนี้ต่ำสุดนะ ก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ มองเห็นนะ แล้วก็เลื่อนระดับไปสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนสูงสุดจะสว่างขนาดนี้เลยนะคะ เหมือนแบบเราพกสปอตไลท์ไปด้วยอะ่ะ คือ ส่องไปทางไหนก็สว่างแบบสว่างสว่างสว่างนะคะ เป็นสปอตไลท์แบบ พกพาได้เลยอะ่ะ แล้วเดี๋ยวมิ้งจะหมุน ระดับให้มืดลงเรื่อยๆนะคะ เนี่ยพอมืดลงนะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันแตกต่างกันเยอะนะ เขาทำได้ดีมากๆนะคะมิ้งหมุนเลื่อนขึ้นให้ดูอีกทีความสว่าง สว่างระดับ 7 นะคะ สว่างสว่างสว่างค่ะ ทีนี้นะคะ มิ้งจะกดเลือกสีนะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะ แสงสีแดงนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยแสงสีแดงก็เลือกระดับได้ค่ะ สีเขียวค่ะ แสงสีเขียวนะคะ หมุนเลือกระดับได้เหมือนกันทุกแสงนะคะ นี่คือแสงสีฟ้าค่ะ แสงสีฟ้าส่องข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้งส่องลงพื้นให้ดูนะคะ แสงพุ่งค่ะ สามารถหมุนเลือกแสงได้นะคะ ส่องไปได้ไกลมากด้วยนะ นี่นะเราโอ้โห ไปได้ลึกมาก ลึกจริงๆ นี่นะคะเราหมุนปรับระดับความสว่างของเขาได้นะคะ อันนี้นี่มิ้งปรับลงมาต่ำสุดนะคะ แล้วเดี๋ยวมิ้งจะขึ้นไปสูงสุดนะ นี่มิ้งอยู่ตรงนี้นะคะ แสงส่องมาถึงเลยนะคะ ส่องไปไกลกว่าตัวมิ้งด้วยนะ แสงทะลุไปตรงนู้นเลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาไฟฉายที่ทำถึงนะ สว่างตาแตกเป็นทุกอย่างที่ไฟฉายตัวหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้นะคะ ไม่ว่าแสงต่ำที่สามารถเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ หรือว่าแสงสว่างสูงสุดแสงสปอตนะคะ เอาไว้ใช้ค้นหานะคะ แสง RGB ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะคะ ก็ลองดู Olight Marauder Mini นะคะ ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้เลยค่ะ ซื้อเดือนนี้เนี่ยเขาลดให้คุ้มมากนะคะ แล้วสี Black Stonewash เนี่ยเขาสวยมากจริงๆค่ะ ใครสนใจก็กดลิงก์ที่มิ้งวางไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มิ้งต้องขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามิ้งฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ